ง กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ กล่าวคำขอศีลพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อาหังพันเต สรณสีลัง ยาจามิ ดุติยัมปิอหังพันเต สรณสีลังยาจามิ ดติยัมปิอหังพันเต สรณสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอวังวเดหิ
อามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณี
ปา ติปาตาเวรมณี
อดินนาดานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อพระมจริยาเวรมณี
อัปปมจริยาเวรมณี
มุสาวาดาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยามัจจปมาดัฏฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
นัจจกีตวาดิตวิสุกดัสนาเวรมณี
นัจจคีตวาดิตวิสุกดัสนาเวรมณี
มาลากันทาวิเลปนาธารณมันดนาวิภูสนาทานาเวรมณี
มาลาคันธวิเลปนะธารณมันดนะภูสนาทานา เวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
ชาตรูปราชตปฏิกหานาเวรมณี
ชาตรูปปฏิภานา เวรมณี
อิมานิดาสสิกขาปดานิสมาดิยามิ
อิมานิดัสสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ อิมานิดัสสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ อิมานิดัสสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ
กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ ออกไปก่อน อ่าขยับออกไปก่อนขยับออกข้างนอกก่อนให้ชุดที่สองเข้ามา
ขยับชุดคุกเข่าคุกเข่าข้าง
อันแรกว่าเป็นผมนะ ดีว่า
อันนี้มันได้โอ้ ถือได้ถือได้
ขึ้น
มองแตะกอนหมู่ก็ได้ใส่กระดาษ
ถือพานดอกไม้ขึ้น ถวาย รูปตรงที่นั่งตรงหน้าตัวเอง กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ กล่าวคำขอศีลพร้อมกัน หนึ่งสองสาม
อหังพันเตสรณะสีลัง ยาจามิ ดุติยัมปิอหังพันเตสรณะสีลัง ยาจามิตติยัมปิอหังพันเตสรณะสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอวังวเดหิ
อามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธั สรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี
ปาณาติปาตาเวรมณี
อดินนาดานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อพระมจริยาเวรมณี
อพระมจริยาเวรมณี
มุสาวาดาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาดทานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
นัจจกีตวาดิตาวิสุกดัสนาเวรมณี
นัจจกีตาวิสุขทัสนาเวรมณี
มาลากันทาวิเลปานาธารณมันดานาวิภูสนาทานา เวรมณี
มาลาคันธวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนทานาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
ชาตรูปราชตาปฏิกหนาเวรมณี
ชาตารูปราชตาปฏิฆหนาเวรมณี
อิมานิดาสาสิกขาปดานิสมาดิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ
ล็อกล่าง ชุดแรกรอชุดแรกก่อนชุดแรกชุดแรก
คุกเข่าวันนี้คุกเข่ายืนทำไมล่ะไปเข้าที่
อมร
หมด
อมรรูปที่หนึ่ง
สอง
กฤษณะ
หนึ่ง
ไหนกฤษณะ กฤษณะรูปที่สอง ทิติ เออรูปที่สาม เห็นไหมบ่ เป็นอะไร
คุกเข่าขึ้น
คุกเข่าขึ้น ถวาย เอาไปถวายก่อนครับ
มา
กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ กล่าวคำขอในใจพร้อมกัน หนึ่งสองสาม
อาหังพันเตสรณสีลัง
หังพันเตนิสยัง
นิส
หนึ่งสองสาม
อาหังพันเต นิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอาหังพันเตนิสยังยาจามิตาติยัมปิอาหังพันเตนิสยังยาจามิ อุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิ
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
ปาสาริเกนะสัมปาเดหิ
สาธุพันเต อชตะเคดานิเทโรไมหังพาโลอหัมปีเทระสะพาโลอชตะเคดานิเทโรไมหังพาโลอหัมปีเทระสะพาโลอชตะเคดานิเทโรไมหังพาโลอหัมปีเทระสะพาโล
กราบลงพร้อมกันครับ
อืม สุรสามเบิดนี่แหละเนาะ เอาพิเศษเนาะ
นี่ครับ
เอาปุญญมโนวะ
ที่ห้าสิบหก
บัดนี้พระสงฆ์จะทำการอุปสมบทกรรมคือการประกาศกันและการยกตัวเธอขึ้นเป็นอุปสัมบันภิกษุในพระพุทธศาสนาในกรรมวาจาเบื้องต้นนั้นจะต้องออกชื่อผู้อุปสมบทด้วยจะต้องออกชื่อพระอุปัชฌายะด้วยเมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไรรูปที่หนึ่งหมายถึงตัวเธอเธอเองและบอกกับท่านว่าอาคังพันเตชยปาโลนามะข้าพเจ้าชื่อว่าชยปาละ รูปที่สองเมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไรเพิ่งหมายตัวเธอเองแล้วบอกกับท่านว่าอาคังพันเตกันตะธัมโมนามะข้าพเจ้าชื่อว่ากันตะธัมมะ รูปที่สามเมื่อท่านถามว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไรเพิ่งหมายตัวเธอเองแล้วบอกกับท่านว่าอาคังพันเตปิยะธัมโมนามะข้าพเจ้าชื่อว่าปิยะธัมมะ เมื่อท่านถามถึงพระอุปัชฌายะว่าโกนามะเตอุปัชฌายโยอุปัชฌายะของเธอชื่ออะไรเพิ่งหมายตัวเราเองแล้วบอกกับท่านว่าอุปัชฌายโยเมพันเตอายสมาติสาโรนามะอุปัชฌายะของข้าพเจ้าชื่อว่าติสาระเมื่อท่านถามบอกบาตรจีวรสมณบริขารที่สวมอยู่ในกายว่าสิ่งนี้ชื่อนี้สิ่งนี้ชื่อนี้โดยมคตภาษาก็จงรับว่าอามะพันเตอามะพันเตแล้วจดจำชื่อนั้นๆไปไว้ใช้อธิษฐานกิจในพระบวรพุทธศาสนาต่อไป
รูปที่สองกับรูปที่สามไม่ต้องตอบให้รูปที่หนึ่งก็ตอบคุกเข่าขึ้นคุกเข่าขึ้นพนมมือไว้ อายันเตปโตตอบอามะพันเต
อามะภันเต
อามะภันเต
รูปที่สองรูปที่สามไม่ต้องตอบ อายังสังฆาติ อามะพันเต
อามะภันเต
อายังอุตราสังโฆ
อามะภันเต
อายังอันตรวาสโก
อามะภันเต
กัจฉาอามุมหิโอกาเสติทาหิอาคุกเข่าถอยหลัง พนมมือไปด้วย รูปที่สองขยับเข้ามา
พูดไปรอหน้าโบสถ์นั่นน่ะ ถอยออกมาอีกพูดนี้มันทำให้พูดมาก่อนมาก่อนมาก่อน ถอยออกมาก่อน เออ
อายันเตปโต
อามะภันเต
อายังสังฆาติ
อามะภันเต
อายังอุตราสังโฆ
อามะภันเต
อายังอันตรวาสโก
อามะภันเต
กัจฉาอามุมหิโอกาเสติทาหิอาคุกเข่าถอยหลังพนมมือไปด้วย ถอยหลังไปสุดผมแล้วก็ลุกขึ้น มาขยับมา อีกนิดนึง อายันเตปโต
อามะภันเต
อายังสังฆาติ
อามะภันเต
อายังอุตราสังโฆ
อามะภันเต
อายังอันตรวาสโก
อามะภันเต
กัจฉาอามุมหิโอกาเสติทาหิอ้าวคุกเข่าถอยหลังพนมมือไปด้วย พนมมือไปด้วย สุดผมแล้วค่อยลุกขึ้นแล้วเดินลง ไปเดินลงบันได นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุมาตุเมพันเตสังโฆ จยปาโลจะกันตาธัมโมจะปิยธัมโมจะอายัสสมโตติสารัสสะอุปสัมปทาเปคา ยดิสังคัสสะปะตะกัลลังอาหังชยปาลัญจะกันตาธัมมันจะปิยธัมมันจะอนุสาสิยัง